หล้าว่าเย็นล้น แสงสายฝนใดๆยังไม่ถึง ล้านสายป่านว่าเหนียวแน่นเป็นแกนบึง ไม่เท่าหนึ่งสายใยรักสามัคคี สามัคคี พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความหมายว่า ความพร้อมเพรียงและความปรองดองกัน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนหนึ่ง ความว่า ความสามัคคีปรองดอง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความรักใคร่ เผื่อแผ่ช่วยเหลือกัน ฉันญาติพี่น้อง ทั้งสองประการนี้ คือคุณลักษณะของคนไทยที่ช่วยให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอด เป็นเอกราช พระบรมราโชวาทนี้ตรัสเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีต ยามใดที่บ้านเมืองอ่อนแอ ความพ่ายแพ้นั้นจะเข้ามา ก็เพราะการขาดความสามัคคีกันของคนในชาติ ดังคำที่อับราฮัมลินคอล์นกล่าวไว้ว่า บ้านที่แบ่งแยกแตกกันย่อมไม่มีวันอยู่รอด ความสามัคคีเท่านั้นที่จะช่วยให้ประเทศชาติอยู่รอด สามัคคีคือพลังอันตั้งมั่นที่จะช่วยสร้างชาติไทยให้ก้าวไกลรอดพ้นจากภัยทั้งปวง เราชาวไทยพึงปฏิบัติตามหลักธรรม คือสังคหวัตถุธรรม หมายถึงธรรมะที่ช่วยในการยึดเหนี่ยวจิตใจกัน มีสี่ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทาน คือการให้ การเอื้อเฟื้อ แบ่งปันของของตนเอง เพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ไม่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว ให้ด้วยใจ ไม่เป็นคนละโมบ ไม่เห็นแก่ตัว ให้วิชาความรู้ ได้ชื่อว่าให้แสงสว่างแก่แผ่นดิน ให้ความรัก ได้ชื่อว่าให้ความบันเทิงแก่หัวใจ ให้อภัย ได้ชื่อว่าให้ความสงบแก่สังคม ให้คุณธรรม ได้ชื่อชื่อว่าให้ความสุขที่แท้จริงแก่มวลมนุษยชาติ สอง ปิยวาจา คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกัน ปัญหาของประเทศชาติทุกๆวันนี้ ต้นตอจริงๆ เกิดจากความคิดที่แตกต่างกัน แล้วความคิดนั้นแปลออกมาเป็นคำพูดที่ถากถางและทิ่มแทงซึ่งกันและกัน คำพูดจึงไม่ต่างอะไรกับไฟที่ให้ทั้งความร้อนและแสงสว่าง เราจึงควรพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกัน พูดความจริง ผู้ฟังได้ความรู้ ผู้พูดได้ความน่าเชื่อถือ สังคมได้ข้อเท็จจริง พูดคำหวาน ผู้ฟังได้ชื่นหู ผู้พูดได้ชื่นใจ สังคมได้ชื่นบาน พูดสมานไมตรี ผู้ฟังได้กลมเกลียว ผู้พูดภาคภูมิใจ สังคมได้สันติภาพ พูดมีสาระ ผู้ฟังได้ปัญญาปัญหาปัญญา ผู้พูดมีคุณธรรม สังคมสงบสุข สาม อัตถจริยา คือการสงเคราะห์ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การมีชีวิต ถ้าอยู่เพื่อตนเอง ก็แค่อยู่รอวันตาย แต่ถ้าเปรียบถ้าอยู่เพื่อส่วนรวม ก็เปรียบเสมือนอยู่เลยวันตาย เราจึงควรช่วยเหลือสงเคราะห์ชุมชน เพราะสิ่งที่เราทำไปนั้นไม่สูญเปล่า ย่อมสะท้อนถึงตัวเราอยู่เสมอ เฉกเช่น ต้นไม้ ให้ผลซึ่งมีเมล็ด กลายเป็นอาหารแก่บรรดาสรรพสัตว์ ได้หล่อเลี้ยงชีวิตของตนเอง และสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้ช่วยขยายเผ่าพันธุ์ต้นไม้ ให้ไปเจริญเติบโตในที่อื่นๆต่อไป หรือต้นไม้ใหญ่กับไม้เล็ก ยังอาศัยพึ่งพิงกันและพึ่งพิงซึ่งกันและกัน ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านใบปกคลุมร่มเงาให้แก่ต้นไม้เล็ก ขณะเดียวกัน ต้นไม้เล็กก็ดูดซับความชุ่มชื้นให้แก่ต้นไม้ใหญ่ ธรรมชาติสร้างมาให้พึ่งพากันและกัน แม้แต่บรรดาสรรพสัตว์และพันไม้ยังต้องอาศัยพึ่งพิงซึ่งกันและกัน แล้วมนุษย์จะแล้งน้ำใจให้กันไปทำไมคะ สี่ สมณตตา คือการสม่ำเสมอ หรือเป็นผู้มีความเสมอต้นเสมอปลาย ควรดำเนินตามทางสายกลาง ไม่ซ้ายสุดขั้ว ไม่ขวาสุดขีด แต่ต้องยึดมั่นในหลักแห่งความดีงามที่ถูกต้อง พยายามปรับความคิดเห็นให้สอดคล้องกัน นี่แหละค่ะ คือคุณธรรมที่จะทำให้ประเทศชาติอยู่รอดต่อไปได้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ตราบใดที่ชาวไทยยังมีความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ ชาติก็จะสามารถอยู่รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงได้ แต่ถ้าเราขาดความสามัคคีกัน ก็จะประสบเคราะห์กรรมกันทั้งชาติ การแตกความสามัคคีในชาติ คือการทำลายล้างแผ่นดินเกิด การแตกความสามัคคีในโลก คือโศกนาฏกรรมของมวลมนุษยชาติ สามัคคีกันไว้ ชาติไทยเจริญแน่นอนค่ะ แขนคล้องแขน ใจคล้องใจ ไทยทั้งถิ่น สร้างแผ่นดิน รูปขวานทองด้วยศักดิ์ศรี เพราะชาวไทยต่างมีความสามัคคี แผนที่โลกจึงมีแผนที่ไทย อันนิ้วโป้งชี้กลางนางและก้อย นิ้วน้อยๆ ข้างละห้ามาประสาน ทำหน้าที่รับผิดชอบตามต้องการ พร้อมสมานใจสมัครรักสามัคคี โป้งนำหน้าสั่งการก็นิ้วชี้ กลางเป็นที่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นางชวนก้อยตามติดเป็นมิตรไป จงจำไว้เราต้องรักสามัคคี สวัสดีค่ะ